สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ อันนี้วันนี้นะคะ ฟ้าใหม่จะพาท่านนะคะ มาชมนะคะ เบื้องหลังนะคะวัดที่3แล้วนะคะ อันนี้คือ วัดชัยมงคลนะคะ อันนี้วัดชัยมงคลนะคะ ป่ะเราเข้าไปดูเบื้องหลังนะคะ การนะคะทำเทียนเข้าพรรษา ของวัดชัยมงคลนะคะ ไม่รู้ว่าวัดนี้เขาทำอยู่ ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวฟ้าใหม่จะเข้าไปดูนะคะ อันนี้คือบริเวณวัดนะคะชัยมงคลนะคะ หรือทางชาวบ้านเรียกว่าวัดชัยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำนะคะลำเทียนในตรงไหนเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ น่าจะอยู่ข้างในนะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้จะนะคะ ทุกๆวัดจะนำเทียนนะคะ ไปแห่ที่หน้าอำเภอนะคะ เขาจะมีการเตรียมการนะคะ วันนี้ก็ 99.99 เลยนะคะ พรุ่งนี้จะครบ 100% นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังก่อนนะคะว่า ก่อนที่ลำเทียนสวยๆจะออกไปสู่สายตาประชาชนนะคะ ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูของวัดชัยมงคลนะคะ อันนี้บริเวณลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ จะลงจากรถเดินไปอันนี้คือเบื้องหลังนะคะของการทำเทียนนะคะ เข้าพรรษาของวัดชัยมงคลนะคะ เขาจะมีตู้ไว้หยอดด้วยนะคะ ให้เราร่วมศรัทธาและที่จะบริจาคนะคะ อันนี้คือลำเทียนนะคะ ที่พรุ่งนี้นะคะ ลำเทียนที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็จะไปปรากฏให้ประชาชนได้เห็นนะคะ อันนี้คือเป็นการที่ช่างนะคะกำลังนะคะ เตรียมนะคะ แกะสลักนะคะ อันนี้คือเบื้องหลังของวัดชัยมงคลนะคะ อันนี้เป็นเบื้องหลังของวัดชัยมงคลนะคะ เขาจะมีการเตรียมการนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะทำนะคะ เทียนให้ออกมาสวยงามนะคะ กำลังระดมกันนะคะ แกะสลักนะคะ อันนี้คือวัดชัยมงคลนะคะ สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์
คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อคราม
อ๋อคุณยายเป็นแม่ช่างที่ทำเทียนในวันนี้ใช่ไหมของวัดชัยมงคลใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณยายมีความภูมิใจในตัวลูกนะคะที่เป็นช่าง
ก็ภูมิใจมากๆ
คุณยายน่ารักนะคะคุณยายอายุกี่ปีแล้วคะ
83
โอ้เท่าแม่หนูเลยแม่หนูก็83 ปีนะคุณยายก็ยังแข็งแรงเหมือนคุณแม่เลยนะคะ
จ้า
ก็ยายเลี้ยงลูกได้ดีนะคะเป็นถึงช่างแล้วก็มีใจนะคะที่จะมาร่วมนะคะ แกะสลักนะคะเทียนให้วัดชัยในวันนี้นะคะนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
จ้ะ
แม่ของช่างนะคะ คุณยายน่ารักไหมคะ
จ้ะ
คุณยายเป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ นี่ก็น้องนะคะคนสวยนะคะ มาช่วยร้อยดอกไม้สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยาค่ะ
น้องยาเห็นไหมคะคนที่เขาเป็นคนใจบุญนะคะเขาจะมีหน้าตาเห็นไหมคะ
สวยจังเลยทำอุบะค่ะร้อยรถ
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ นี่อุบะนะเอาร้อยเอาไปห้อยที่เทียนเหรอคะ
ค่ะ ร้อยห้อยรถเทียนค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะ สวย
เห็นไหมคะอันนี้คนที่อยู่เบื้องหลัง
อันนี้ดูของปีที่แล้วนะคะแต่ปีนี้จะสวยกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ อันนี้คนที่อยู่เบื้องหลังนะคะร้อยอุบะที่จะไปประกอบที่ต้นเทียนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะโชคดีมาเจอคนใจดีนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นการโรยกากเพชรที่จะประดับนะคะ
ตัวอักษรค่ะ
ตัวอักษรนะคะชื่ออะไรคะ
กุ้งค่ะ
น้องกุ้งเห็นไหมคะคนที่เขามีจิตใจจิตอาสาเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นคนแจ่มใสยิ้มง่ายแล้วก็ใจบุญนะคะขอให้บุญที่น้องทำในครั้งนี้ช่วยทำให้น้องนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะตัวอักษรสวยไหมคะสวยมากนะคะพรุ่งนี้เราจะเห็นของจริงนะคะนี่คือเบื้องหลังนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังนะคะ แกะสลักแล้วก็เพิ่มเติมส่วนที่ยังไม่ครบสมบูรณ์ตอนนี้ก็ได้ 99.99 แล้วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ เทียนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้เบื้องหลังที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ของวัดชัยมงคลนะคะก็จะออกสู่สายตาประชาชนนะคะตั้งแต่เช้านะคะ ลำเทียนที่เราเห็นอยู่นะคะที่กำลังประดับประดาอยู่ตอนนี้นะคะแต่ยังไม่สมบูรณ์พรุ่งนี้จะเคลื่อนออกจากจุดนี้นะคะ ประมาณนะคะ 10 โมงเช้านะคะ
ใช่ค่ะ
ออกไปพบกันที่ จุดนะคะจุดที่เขาจะแห่ค่ะเซเว่นที่เขาจะแห่รอบอำเภอประโคนชัยก่อนที่จะไปตั้งไว้ที่เทศบาลใช่ไหมคะ
อ่า เซเว่นค่ะ ใช่ค่ะบนถนน24ค่ะ
ค่ะ ค่ะเขาจะนะคะแห่ไปรอบค่ะถนนบนถนน24แล้วก็จะไปจบกันที่นะคะเทศบาลอำเภอประโคนชัยนะคะ นะเบื้องหลังดีๆนะคะ ของนะคะ เทียนเข้าพรรษานะคะ วัดชัยมงคลนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเบื้องหลังนะคะ การนะคะ แกะสลักนะคะเทียนเข้าพรรษาของวัดชัยมงคลนะคะ สวยงามไหมคะอันนี้ก็ผู้อยู่เบื้องหลังส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ถ้าไม่จิตใจดีจะมาทำงานแบบนี้ไม่ได้นะคะ คนที่สามารถทุ่มเทเพื่อนะคะส่วนรวมนะคะคือคนที่มีจิตใจดีนะคะอย่างน้องคนนี้ก็น่ารักนะคะนั่งร้อยอุบะก็ให้ความรู้นะคะฟ้าใหม่เยอะแยะมากมายนะคะน้องก็เป็นคนใจบุญนะคะดูจากหน้าตาแล้วอิ่มบุญนะคะ อันนี้คือเบื้องหลังนะคะการแกะสลักเทียนเข้าพรรษาของวัดชัยมงคลนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ